ดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับการเฉลยข้อสอบกพภาคก E-EXAM 68 กันต่อนะครับ วันนี้ครูมาเฉลยใน อี พี สิบสี่ นะครับ นักเรียนใครยังไม่ดู อี พี หนึ่งถึงสิบสาม รบกวนนักเรียนไปดูด้วยนะครับ ครูอยู่ในช่วงเฉลยอนุกรมเนาะแล้วก็เฉลยอุปมาอุปไมย ซึ่งพยายามรวบรวมข้อสอบมาเฉลยให้นักเรียนในรอบต่างๆ เพื่อจะเป็นแนวทางให้นักเรียนสอบในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็น E-EXAM หรือไม่ว่าจะเป็นรอบ paper หรือรอบกอพิเศษ ใครที่สอบแล้วหรือว่าไม่ได้สอบรอบนี้ก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมตัวสอบภาคกในอนาคตนะครับ มาในวันนี้ครูมาเฉลย สิบเอ็ด พฤษภาคมกันต่อเนาะส่วนรอบ ยี่สิบสาม พฤษภา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครูจะมาเฉลยต่อ รบกวนนักเรียนทุกคนกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของครูไว้จะได้ไม่พลาดเนาะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เป็นกำลังใจให้ครูละกันนะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม ครูเฉลยไปถ้าจำไม่ผิด ห้า ข้อเนาะเดี๋ยวครูจะมาเฉลยอีก สิบ ข้อ รอบนี้เราได้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม รอบแผ่นดินไหวเนี่ยครับมา สิบห้า ข้อเลย ดังนั้นมาเรียนรู้กันเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการสอบนะครับ เพื่อเป็นแนวคิดเพื่อเป็นพื้นฐานความรู้ต่อยอดต่อไปนะครับ ใครยังไม่เคยเรียนกับครูครูแจกคอร์สติวอุปมาอุปไมยที่ใต้คอมเมนต์หน้าเรียนใต้คลิปวิดีโอมีคอร์สติวสามารถไปเรียนเพิ่มเติมได้ ครูสอนเทคนิค หลักการของทิศอุปมาแล้วก็หลักการของการคิดพิจารณาหาคำตอบนักเรียนจะได้ความรู้หลากหลาย แล้วก็ดูเฉลยข้อสอบครูจะทำให้ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับ มาลุยกันต่อ อี พี สิบสี่ ครูจัดไว้ ห้า ข้อ เดี๋ยว อี พี สิบห้า อีก ห้า ข้อก็เป็น สิบ รวมกับ อี พี สิบสาม เนาะ อี พี สิบสาม ที่ครูเฉลยไปแล้วอีก ห้า ข้อ เราก็ได้รอบ สิบเอ็ด พฤษภาคม สิบห้า ข้อเลยนะเป็นความรู้ ส่วนมีนาเมษาครูเฉลยไปแล้ว อย่าลืมไปดูย้อนหลังนะนักเรียน ใครหาไม่เจอเดี๋ยวครูแปะไว้ใต้คอมเมนต์เป็น playlist เฉลยข้อสอบ E-EXAM 68 ใต้คอมเมนต์นะครับนักเรียนเข้าไปดู อี พี หนึ่งถึงสิบสาม ได้ อ่ะ มาเริ่มกันข้อแรกเฉลยเลยแล้วกันเนาะข้อนี้น่าจะไม่ยากสำหรับนักเรียนเนาะข้อนี้เป็นอุปมาอุปไมยแบบชัดเจนเนาะอุปมาอุปไมยที่เปรียบเทียบรูปร่างนักเรียนลองดูก็รู้แล้วเนาะลูกโลกเนี่ยครับมันกลมปะเราเรียกมันว่าทรงกลมแล้วกันนะช้าๆทรงกลม ส่วนลูกบาศก์นักเรียนนึกถึงลูกเต๋าใช่ไหมครับเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมลูกบาศก์สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ก็คือจัตุรัสเท่ากันใช่ปะอ่ะสั้นๆ สี่เหลี่ยมลูกบาศก์เขียนแค่นี้เนาะตัวหนึ่งเป็นทรงกลมตัวหนึ่งเป็นเหลี่ยมลูกบาศก์ดังนั้นคงไม่มีข้ออื่นเนาะเรียนชัดเจนเนาะมีข้อเดียว ลูกแก้วมันก็เป็นทรงกลม ส่วนลูกเต๋าแน่นอนครับรูปร่างของมันก็คือลูกบาศก์ดีๆนี่แหละครับลูกบาศก์คำตอบครับอันนี้ผ่านเนาะครูว่าข้อนี้ถ้าพูดตามตรงก็เป็นความสัมพันธ์แบบรูปร่างน่าจะง่ายสำหรับนักเรียนเนาะครูไม่คิดว่าข้อนี้ใครจะผิดเนาะเพราะว่ามันเบาใครได้ข้อนี้ก็ถือว่าอืมใจดีนะไปดูข้อต่อมาข้อนี้ครูว่ายากนิดนึงถ้าไม่พิจารณาดีๆเนาะยากนิดนึงอ่ะมาดูกันนักเรียนนึกเล่นๆครับโฉนดใช่ปะโฉนดเป็นหลักฐานปะหลักฐานหลักฐานเอกสารแสดงสิทธิ์ สมมตินักเรียนเป็นเจ้าของที่ดินใช่ปะนักเรียนก็จะมีหลักฐาน แสดงนะหลักฐานแสดงกรรมสิทธิ์ว่านักเรียนเป็นเจ้าของที่ดินครูเขียนงี้เข้าใจไหม ทิศทางอุปมาเป็นแบบนี้หลักฐานแสดงสิทธิ์สิทธิ์ในการถือครองที่ดินถูกปะ ดังนั้นที่ดินอยู่ทางซ้ายหลักฐานต้องอยู่ทางขวาโอเคไหมครับ เคลียร์นะ นักเรียนดู choice ก่อนเลยตัด choice ข้อนี้ครูตัด choice ทั้งคู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบัตรประจำตัวประชาชนก็ถือเป็นหลักฐานแสดงใช่ไหมตัวตนใช่ไหมใบขับขี่ก็แสดงหลักฐาน ข้อนี้เป็นหลักฐานทั้งคู่ใช่ปะ เออกาไม่ได้จริงๆหลักฐานมันมีอันเดียวใช่ปะเช่นโฉนดเป็นหลักฐานแสดงที่ดินถูกปะแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ครูผ่าน อันนี้หลักฐานหลักฐานกาไม่ได้ใช่ไหมทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านจัดเป็นหลักฐานใช่ป่ะเรียน หลักฐานที่แสดงที่อยู่ของเราก็ได้นะแต่นักเรียนสังเกต ที่ครูสอนย้ำเสมอนะระวังอันนี้ทิศผิด ทิศอุปมาลูกศรชี้ทิศอุปมาทิศอุปมาผิดเพราะว่านักเรียนสังเกต โฉนดใช่ไหมครับเป็นหลักฐานต้องอยู่ทางขวาใช่ปะขวาไปซ้ายเนี่ยนึกออกใช่ไหมแต่หลักฐานเนี่ยมันอยู่ทางซ้ายเนี่ยครับมันผิดผิดด้าน นักเรียนเข้าใจทิศสลับใช่ไหมครับตัดช้อยไปสองข้อแล้วต่อมาข้อที่มีโอกาสเป็นไปได้ดูครูครับ ปริญญา เอ้ยมีโอกาสเป็นไปได้พินัยกรรมมีโอกาสเป็นไปได้สองข้อนะครูพยายามโชว์ทุกอย่างให้เรียนเห็นภาพ เด็กก็จะมาเถียงกันว่าข้อไหนใช่ปะดูครับ ปริญญาเป็นหลักฐานแสดงสิทธินะ แสดงสิทธิ์ในวุฒิการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทวุฒิการศึกษาปวชปวส แต่ปริญญานี่คือปตรีปโทปเอกเนาะ แสดงสิทธิ์ใช่ปะ ถ้าเป็นปวชปวสจะเป็นประกาศนียบัตรครูสอนนี้ชัดเจนไหมเรียนดังนั้นหลักฐานแสดงสิทธิ์ก็คือใบปริญญาแสดงสิทธิ์วุฒิการศึกษาปตรีปโทปเอกข้อนี้ใช่ เด็กก็จะมาเถียงต่อข้อสี่ล่ะครูทำไมไม่ใช่มันน่าจะใช่นะพินัยกรรมไม่ใช่แสดงสิทธิ์นะครับ พินัยกรรมแสดงการมอบใช่ปะเนี่ยการมอบสิทธิ์ ครับเราจินตนาการว่าสมมติเราเขียนพินัยกรรมให้ลูกเรา หลังจากเราเสียชีวิตพูดกันตามตรงใช่ไหมเนี่ยหลังจากเราเสียชีวิตเรามอบพินัยกรรมให้ใครมอบมรดกมอบทรัพย์สินให้ใครมันคือหลักฐานแสดงการมอบสิทธิ์ครับในอนาคต ถูกปะมอบสิทธิ์ให้บุคคลใดคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ลูกเราก็ได้อะถ้าเราไม่มีลูกก็ลูกบุญธรรมหลานอะไรก็แล้วแต่มันคือหลักฐานการมอบสิทธิ์ ต่อครับ โฉนดคือหลักฐานการแสดงสิทธิ์ในที่ดิน ปริญญาคือหลักฐานการแสดงสิทธิ์ในการศึกษาถูกปะส่วน พินัยกรรมคือหลักฐานการมอบสิทธิ์ข้อสี่จึงตอบไม่ได้เพราะว่าเป็นการมอบสิทธิ์ กาทิ้ง นักเรียนตามครูทันใช่ไหมข้อนี้ก็ตาทิ้ง เคลียร์ไหมครับข้อนี้เหมือนจะยากแต่จริงก็ไม่มากครับเรียนชัดเจนเนาะหลักฐานแสดงสิทธิ์กับหลักฐานมอบสิทธิ์โจทย์เป็นหลักฐานการแสดงสิทธิ์ก็คือความสัมพันธ์ของการแสดงสิทธิ์ตอบหนึ่ง ต่อมาข้อนี้ครับอ่ะครูทำเลยข้อนี้เป็นความสำคัญแบบเป็นความสัมพันธ์แบบข้าม หรือเป็นความสัมพันธ์แบบเว้นวรรคหรือเป็นความสัมพันธ์แบบเว้นระยะก็ออกสอบมาทุกปีถ้าใครเคยเรียนอุปมาอุปไมยกับครูครูก็เคยสอนครับการเว้นระยะถูกปะชัดเจนมากมานับกัน ครูเขียนสั้นๆเลยนะเนี่ย เดือนเดือนสามมีนาคมแล้วก็เดือนสิบตุลาคมใช่ปะเขียนนี้นะ บวกเจ็ดครับ ใครจะบวกผิดนะไม่ใช่หกเดือนนะ มีนาไปถึงตุลาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลานับไปเจ็ดเดือนถึงจะครบถึงตุลาไงครับ ครูสอนนี้เข้าใจใช่ไหมเนี่ยนักเรียนนับมีนาไปถึงตุลาลองนับสิครับเลขเจ็ด สามบวกเจ็ดเป็นสิบก็คือเว้นระยะเจ็ดครับเรียนแสดงว่า หลักฐานมันจะต้องบวกเจ็ดครับแค่นี้เองบวกเจ็ดเดือนเข้าไป อืมมาดูต่อเมษาเป็นเดือนสี่ แล้วพฤศจิกาเป็นเดือนสิบเอ็ดชัดเจนครับบวกเจ็ด ได้คำตอบเลยเนาะ ไม่ยากต่อมามาดูข้อนี้หลายคนคิดว่าข้อนี้ถูกนักเรียนอย่านับผิดนะกุมภาพันธ์เดือนสอง กันยายนเดือนเก้าใช่ปะ มันก็อาจจะบวกเจ็ดได้แต่ทิศผิดใช่ปะเนี่ยนี่อย่างนี้นะอันนี้ทิศผิดเห็นปะ ถ้าเราเรียนทิศที่ครูสอนครับทิศอุปมาทิศทิศผิดครับทิศมันต้องลำดับน้อยไปมากเนี่ยซ้ายไปขวาเห็นปะสามไปสิบ สี่ไปสิบเอ็ดอันนี้สองไปเก้าย้อนหลังไม่ได้ทิศผิดถูกปะ มกรามกราคือเดือนที่หนึ่ง แล้วก็กรกฎาคือเดือนที่เจ็ด อันนี้บวกหก บวกไม่ถึงอันนี้ก็ผิด สิงหาเป็นเดือนแปดแล้วก็ สิบสองเป็นเดือนธันวาดูทิศก่อนยังไม่ต้องบวกอันนี้ก็ทิศผิด ครูไม่คิดอะไรเลยนะข้อนี้เบาครับ นักเรียนสังเกตบวกเจ็ดไปทางขวาครับทิศอุปมาถ้าเคยเรียนกับครูสบาย บวกเจ็ด บวกเจ็ดครับ คำตอบก็ตอบหนึ่งนะเป็นไงครับเคลียร์ไหมเมื่อเราเข้าใจหลักการก็ไม่มีอะไรบวกเจ็ดข้อหนึ่งข้อสองบวกเจ็ดแต่ทิศผิดข้อสามบวกหกไม่ได้ข้อสี่ทิศก็ผิดครับก็ผ่านเนาะ ทิศของโบมาเห็นบ้างเรียนไปทางเดียวกัน ต่อมา ไอโอดีนคอพอกหลายคนก็คิดว่าข้อนี้มันยากใช่ป่ะเรียนพิจารณาดี ที่จริงไอโอดีนคือแร่ธาตุใช่ป่ะแร่ธาตุไอโอดีน ข้อนี้กล่าวถึงสารอาหารพูดง่ายๆคือสารอาหาร หรือบางครั้งก็จะเป็นแร่ธาตุก็ได้ครูเขียนสั้นๆนะแร่ธาตุที่จำเป็นน่ะสั้นๆสารอาหารแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหม ส่วนคอหอยพอกเป็นโรคโรคที่เกิดจากอาการขาดนะครับครูเขียนงี้เข้าใจไหม โรคที่เกิดจากอาการขาด นักเรียนสังเกตครับขาดไอโอดีนเป็นโรคคอพอกดูดีๆนะครูทำทิศให้ดู ไอโอดีนไปทางนี้นะ ขาด ขาดธาตุไอโอดีนเป็นโรคคอพอกนั่นเองครับอาการของโรคเกิดจากการขาดนะระวังอ่ะครูเริ่ม ยุงลายข้อแรกกาทิ้งยุงลายไม่ใช่สารอาหารยุงลายไม่ใช่ธาตุจัดเป็นการ พาหะ พาหะไม่เกี่ยวกับข้อนี้ครับไม่มีความสัมพันธ์อ่ะน้ำตาลยังได้อ่ะครูเขียนเล่นๆนะน้ำตาลเป็นสารอาหารพอรับได้แล้วเบาหวานเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากน้ำตาลเป็นไงครับไม่ได้เกิดจากน้ำตาลขาดเกิดจากน้ำตาลเกิน ข้อนี้ผิด ชัดเจนไหมครับมันเกินนักเรียนระวังดีๆนะครับเขาเอาอาการที่ขาดนี่มันอาการที่เกินข้อนี้ผิดเคลียร์ไหมครับต่อไปวิตามินดีหลายคนไม่รู้จักวิตามินดีได้จากแสงแดดครับวิตามินดีก็คือเป็นสารอาหารประเภทหนึ่งแล้วกันนะสารอาหารประเภทวิตามินนะสารอาหารวิตามินดีทำให้แคลเซียมเข้ากระดูกแคลเซียมเกี่ยวกับโรคกระดูกใช่ป่ะกระดูกพรุนดังนั้นถูกแล้วเนาะ ถ้าขาดวิตามินดี เราก็จะดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลงเมื่อดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลงเราก็เป็นโรคกระดูกพรุนครับ กระดูกแตกหักง่ายเนี่ยครับดังนั้นขาดวิตามินดีก็ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ครับอันนี้ขาด จริงๆมันส่งผลต่อการดูดซึมแคลเซียมมันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละโอเคไหมครับขาด ข้อนี้จึงตอบตอบอะไรครับตอบสาม อืม เข้าใจไหม <laughs> อ่ะต่อมาข้อสี่เด็กถามว่าทำไมข้อสี่ง่ายมากเนี่ยเคยได้ยินไหมคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นชนิดของไขมัน ชนิด เป็นชนิดของไขมันประเภทหนึ่งครับจินตนาการง่ายๆคอเลสเตอรอลครับเป็นหน่วยย่อย เป็นหน่วยย่อยของไขมันไขมันมีหลายประเภทอันนี้เป็นหน่วยใหญ่ เป็นหน่วยใหญ่หน่วยย่อยไม่เกี่ยวกัน ครูเคลียร์ไหมครับดังนั้นคำตอบก็ตอบสามใช่ไหมครูพยายามอธิบายทุกข้อให้ชัดเจนเคลียร์ๆนักเรียนจะได้รู้ว่าเออเนี่ยมันคำตอบที่สมเหตุสมผลมันเป็นแบบนี้แหละใครเคยฟังครูสอนอุปมาอุปไมยลองย้อนไปดูนะครับทุกข้อครูอธิบายด้วยหลักฐานชัดเจนเนาะไม่ได้อธิบายมั่วดังนั้นโอกาสที่จะถูกนักเรียนต้องรู้เนาะคำตอบที่แท้จริงอยู่ที่สำนักงานกพแต่โอกาสที่เฉลยแล้วถูกมันมีถ้าเราใช้เหตุผลโอเคนะครับดังที่ครูให้เนาะข้อนี้ก็ตอบสาม เป็นโรคที่เกิดจากการขาดไม่ใช่เกิดจากการเกินอันนี้ผิด ต่อมาหมู่บ้านชุมชนง่ายมากเรียนฟังครูนะหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านครับนี่คือความสัมพันธ์ของหน่วยย่อยเป็นชุมชนครับนี่คือความสัมพันธ์หน่วยใหญ่หน่วยย่อยรวมกันเป็นหน่วยใหญ่แค่นี้ครับลูกศรชี้ทิศอุปมาย่อยไปใหญ่ลำดับต้องถูกใช่ไหม ครูโชว์ครับข้อแรกตอบไม่ได้กลีบดอกเป็นหน่วยย่อยของดอกครับดอกไม้ครับ ต้องเขียนแบบนี้ถึงจะถูก โอเคไหมครูค่าทิ้งให้ดู อำเภอสลับทิศนักเรียนดูครับ ตำบลเล็กกว่าตำบลเป็นหน่วยย่อยอำเภอเป็นหน่วยใหญ่ ถูกปะอันนี้ทิศผิด ก็เลยกาผิด โอเคไหมครับครูโชว์ทุกอย่างเลย ต่อไปต้นไม้หลาย ๆ ต้นครับ ต้นไม้เป็นหน่วยย่อย หลาย ๆ ต้นก็เป็นหน่วยใหญ่ก็เป็นป่าไม้ครับ ป่าไม้เกิดจากการรวมตัวของต้นไม้หลาย ๆ ต้นครับ เป็นป่าไม้ข้อสองถูก มาดูข้อสี่ผิดยังไงครูโชว์ได้ครับ ข้อสี่หลักการง่าย ๆ วิทยาศาสตร์ครับ ดอกไม้เนี่ยจริง ๆ ดอกไม้จะมีรังไข่ ในรังไข่มีออวุ้นครับ ออวุ้นถึงจะเจริญไปเป็นเมล็ดครับ ดังนั้นเมล็ดถือว่าเป็นหน่วยใหญ่ ในดอกไม้มีออวุ้นเป็นหน่วยเล็กครับ หลาย ๆ ออวุ้น เช่น เช่น ผลไม้มีห้าเมล็ด แสดงว่ามีห้าออวุ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ หน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ ออวุ้นเป็นหน่วยเล็กกว่าครับ จริงๆเมล็ดใหญ่กว่า อันนี้คือทิศผิดเช่นกันครับครูกาให้ดูอีกข้อ ดังนั้นทิศถูกมีข้อเดียวหน่วยย่อยไปหน่วยใหญ่คือสองครับ เป็นไงครับ เคลียร์ทุกอย่างห้าข้อนะ เดี๋ยวครูเฉลยต่อ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ <laughs> โอเคไหมครับ คลิปติวอุปมาอุปไมยอยู่ใต้คอมเมนต์นะ ไปเรียนรู้กันได้ครับ จะได้เข้มแข็ง จะได้แกร่งขึ้น เวลาสอบเรากินคะแนนเต็มได้นะครับ อันนี้มีตั้งห้าข้อ สิบ คะแนน มีผลต่อการสอบผ่านเช่นกันนะครับ กดติดตามครูไว้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ